น้องคะพอดีพี่ทําแก้วน้ําตกแตงนะคะแต่ว่าพี่สั่งอาหารไปแล้วแต่อาหารยังไม่มาแต่เดี๋ยวพี่จะชดใช้ค่าเสียาหายให้ไม่ทราบว่าเท่าไหร่หรอคะแก้วไบละ500ค่ะห้าร้อนิดแก้วใบเนี้ยอย่างมากไม่เกินใบละ50บบาทหรอกคะ่ะนี่คุณร้านอาหารดีๆขนาดเนี้ย เจ้าของถูกๆมาใช้ได้ยังไงไม่มีอาจ่ายเสริมกินร้านนี่มันจะมากเกินไปแล้วนะไปเรียกผู้จัดการของเธอมาคุยกับฉันเดี๋ยวนี้ผู้จัดการผู้จัดการคะดูเหมือนจะมีลูกค้ามีปัญหาอยู่ตรงนี้คะ่ะ ลูกค้ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะพอดีว่าฉันทำแก้วน้ำตกแตกนะคะแต่ว่าฉันก็พร้อมที่จะชดใช้ค่าเสียหายแต่พนักง,งานคนนี้บอกว่าแก้วใบนี้ราคาห้ารอยมันไม่เกินไปหน่อยหรอคะเออต้องขอโทษจริงๆด้วยนะคะลูกค้าคือพอดีน้องเขาเป็นน้องใหม่อะคะ่ะเพิ่งมาทำงานก็เลย ยังไม่รู้ราคาอะไรมากส่วนเรื่องแก้วเนี่ยก็ราคาจริงๆไม่ใช่500หรอกนะคะแต่ที่จริงราคา5,000บาทค่ะเพราะว่าเป็นแก้วนำเข้าจากฝรั่งเศสค่ะ5 0 0 0ันนี่มันจะป้นกระชัดทำตัวอย่างกับโจรได้5 0 0พันใช่ไหม น,ะะนี่คุณจะมากเกินไปแล้วนะเร้าอย่างนี้ใช่ไหมได้ฮัลโหลค่ะคุณซัมเมอร์รีบลงมาข้างล่างด่วนเลยนะคะพอดีมีคนมามีปัญหากับที่ร้านเราอะคะ่ะ อยู่เขาก็เอาว่าอาวาดปลาแก้วแตกหมดเลยเอ้าลิลลี่สวัสดีค่ะขอโทษด้วยนะคะดิฉันไม่ทันมองนั่งก่อนสิฉันมีเรื่องจะคุยด้วยค่ะฉันมีเรื่องจะถามคุณ แก้วใบนี้ราคาห้าพันหรอคะเปล่านะคะแล้วแก้วใบนี้นำเข้าจากฝรั่งเศสนะคะเปล่านะคะก็ซื้อจากตลาดแถวนี้แหละค่ะแต่พนักงานของคุณบอกว่าแก้วใบนี้นำเข้าจากฝรั่งเศสแล้วก็เรียกเก็บเงินชัน5000บาท ดิฉันต้องขอโทษแทนลูกน้องดิฉันนะคะคุณลิลลี่ขอโทษคุณลิลลี่สิขอโทษคจำไว้นะไม่ว่าพวกเธอจะทำงานประเภทไหนหรือทำงานประเภทอะไรยิ่งทำงานบริการแล้วแล้วก็ ก็ต้องยิ่งซื่อสัตย์สุดจริตต่อลูกค้าไม่ใช่มาเอาเปรียบลูกค้าแบบนี้ทำตัวอย่างกับโจรรู้ไหมจุดจบของโจรไม่ติดคุกก็ตาย